สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูผมแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อเบนซ์นะครับ ทำงานอยู่การรถไฟนะ ผมก็พามาดูเหรียญตอกหมุดแล้วกันครับ เหรียญสร้าง ลองฟังประวัติก่อนเหรียญสร้างปีสามห้านะครับ ตอนนั้น สมเด็จพระญาณสังวรสกลสังฆปรินายกเป็นประธานในพิธีในการปลุกเสกเหรียญนะครับ คือสมัยก่อนการรถไฟสร้างพระหรือเหรียญที่ระลึกเนี่ย ค่อนข้างจะมีพิธีใหญ่นะครับ ตอนนั้นเป็นพิธีใหญ่ สร้างมาจำหน่ายในตอนนั้นรู้สึกว่าจะเหรียญละหกสิบบาทนะครับ ก็จะแบ่งให้ตัวแทนแต่ละเขตแขวง นำไปขายนะครับ แล้วก็ ขายเหรียญละหกสิบบาทนะคือเหรียญละหกสิบบาทนี่คือนี่ครับ เป็นเหรียญทองแดง ทองแดงปกติเนี่ยครับเหรียญละหกสิบบาท ส่วนบางบางท่านบางเขตแขวงหรือบางตัวแทนก็เอาไปทำ ทำการชุบ ชุบ ชุบ กระไหล่ทองแล้วก็ทำ ซีน เหลืองๆว่ากันศึกแขวนเหน็บหน้าอกอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยครับ กันศึกก็จะมาขายต่อในตอนนั้นก็ราคาหนึ่งร้อยบาท คือบางคนบอกว่าเอ้ยรางทะลุไม่ทะลุจริงๆรุ่นเดียวกันนะครับ แต่อาจจะ ขายนานหลายปีกว่าจะหมดในตอนนั้นนะครับ เพราะว่าเหรียญน่าจะสร้างมาค่อนข้างที่จะจำนวนเยอะนะครับ ผมผมก็จะแบ่งออกเป็นสองบล็อกด้วยกันนะครับ คือเหรียญ บล็อกด้านหน้าก็จะแบ่งเป็นสองบล็อกก็คือ สี่หมอนกับสามหมอนเลยนะครับ นี่ สองบล็อกนี้ อันนี้คือสามหมอนนะครับ สามหมอนก็คือหมอนไม่ครบหนึ่งสองสามมีสามหมอนเนี่ยครับ แล้วก็คิ้วก็จะเป็นสองชั้นเนี่ยคิ้วคิ้วตรงตาในท่านจะเป็นสองชั้น สังเกตดูนะครับง่ายๆครับเหรียญ แล้วก็มีบล็อกสี่หมอนนะครับบล็อกสี่หมอน บล็อกสี่หมอนก็จะเป็น นี่บล็อกสี่หมอน บล็อกสี่หมอน คิ้วจะหนาเห็นไหมครับ ก็นี่ครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับคิ้วคิ้วจะหนา สี่หมอน นี่ครับส่วนด้านหลัง ด้านหลังผมก็จะแบ่งออกเป็น สองบล็อกเช่นกันครับ ก็คือกระหนกเดี่ยวแล้วก็กระหนกคู่แล้วกันนะครับง่ายๆเอาแบบง่ายๆคือนี่กระหนกเดี่ยวครับ กระหนกเดี่ยวรางทะลุเนี่ยบางคนชอบชอบรางทะลุบล็อกนิยมสุดนะครับ แล้วก็กระหนกคู่เห็นไหมครับส่วนจะมีเนื้อเกินตรงจุดต่างๆนี่เกิดจาก บล็อกใช้งานมาสักระยะหนึ่งคือปั๊มไปได้สักพันสองพันเหรียญอะไรเงี้ยก็จะเกิดเศษนู่นเศษนี่เข้าไปอุดตันในบล็อกนะครับมันก็จะเป็น เนื้อเกินขึ้นมานะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับก็เนี่ยครับ ก็แบ่งง่ายๆเป็นดูกัน อย่างละบล็อกหน้าสองบล็อกบล็อกหลังสองบล็อกแล้วกันนะครับเอาง่ายๆอ๋อส่วนนี้มีตัวตัดอีกครับตัวตัดคือไม่อยากเอาวิดีโอนานไป ตัวตัด ตัวตัดนะครับ ขออนุญาตนะครับ เทียบตัวตัดให้ชม นี่ครับ อันนี้คือเทียบแบบทั้งรางทะลุไม่ทะลุนะครับ รางทะลุไม่ทะลุ ตัวตัดข้างนี้ตรงมุมๆเลยนะจะจะมีแบบเนี่ยเนี่ยเป็นจุดจุดจุดเนี่ยขีดเนี่ยมองไม่ค่อยชัดต้องส่องกล้องนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ส่วนอีกข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะดูตรงหัวนี่เห็นไหมหัวหัว นี่เห็นไหมครับเห็นไหมเหมือนกันเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่มีทั้งรางทะลุและไม่ทะลุนะครับนี่ครับ เหมือนกันเลยครับ คือเนื้อขลาดมาตรงจุดเดียวกันเลยครับดูง่ายๆครับเหรียญ บางคนเนี่ยผมให้ดูสี่เหรียญ วางดูว่ามีบล็อกอะไรมั่ง ที่ว่าตัวตัดเหมือนกันนะครับนี่ ก็จะมีนี่รางทะลุกระหนกเดียว กระหนกคู่นี่ครับ นี่กระหนกคู่รางทะลุนี่ อันนี้กระหนกคู่นี่นะเดี๋ยวจะหาเหรียญกระหนกเดียวให้ดูคือจะบอกว่าที่จะบอกว่า กระหนกเดี่ยวกระหนกคู่นี่คือแบบรางทะลุไม่ทะลุบางคนเมื่อก่อนเขาเล่นกันแบบเอ้ยปลอมรางไม่ทะลุอะไรอย่างเงี้ยครับบางคน คือจริงๆแล้วเป็นเหรียญรุ่นเดียวกันบล็อกเดียวกันนะครับ อันนี้อันนี้นี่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 เหรียญนี่สวยสุดเลยครับ ส่วนราคาเช่าหากันนี่อยู่ที่ เหรียญนี่สวยสุดเลยแล้วแต่สภาพเหรียญนะครับเหรียญทุกเหรียญไม่ราคาไม่เท่ากันแล้วความพอใจด้วยครับ คือเหรียญเนี่ย เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ก็จะเล่นกันอยู่ประมาณถ้าเหรียญใช้สภาพใช้มาสึกๆหน่อยก็เจ็ดแปดร้อยอะไรเงี้ย ถ้าสวยๆหน่อยก็พันอัพ คือผมว่ามองว่าถูกมากนะเหรียญสามสิบปีแล้วเหรียญสร้างปีสามห้า เหรียญสามสิบปีแล้วขึ้นปีละร้อยยังไม่ถึงเลยนะครับคือเหรียญพระที่ไม่ได้ปัดราคาแล้วแบบสมเด็จพระญาณสังวรนะครับสกลสังฆปรินายกนะครับ ท่านเป็นประธานเพราะเมื่อก่อนท่าน เวลาโดยสารไปไหนท่านขึ้นรถไฟไปเป็นส่วนใหญ่ ใช่ครับแล้วนี้ก็จะเป็นรุ่นหลัง รุ่นหลังก็จะเป็นพี่ๆวอลฟอร์สร้างนะน่าจะรุ่นสี่หกไม่แน่ใจนะครับวอลฟอร์ ก็จะเป็นเห็นตรงหมวกไหมครับตรงหมวกก็จะไม่มีเส้นผม แต่ข้างหลังเขาจะต่อโค้ด ทุกเหรียญนะครับหรือว่าบางเหรียญอาจจะหลุดต่อก็ได้นะแต่ยุคใหม่ๆไม่น่าหลุดแล้วนะ ตัวตัดก็จะต่างกันนะครับนี่ต่อโค้ดวอลฟอร์ตรงนี้นะครับ นี่ อ่าแล้วก็ มาชมเหรียญอะไรดีอ่าเหรียญที่ลึกครบรอบเก้าสิบห้าปีแล้วกัน นี่เหรียญนี้เลยครบรอบเก้าสิบห้าปี นี่มาพร้อมกล่องหายากมากนะครับ คือผมเช่าห้าสิบเหรียญจะเจอพร้อมกล่องสักเหรียญสองเหรียญเองนะครับคือราคามันก็จะแพงมาหน่อยพร้อมกล่อง นี่ครับสร้างปี เก้าสิบห้า ปีคือปีสามห้าครับ พิธีพุทธคุณเสริมบารมีอาจจะ เข้าเสริมบารมีเสาห้านะครับ ปีสามหก อ่าในเหรียญเก้าสิบห้าปีไปแล้วนี่มาเหรียญ เก้าสิบห้าปีนี่เป็นกล่องนะเป็นกล่องเป็นเซต เป็นเซตก็จะมีห้าเหรียญเสริมบารมีมังคลาภิเษกมีห้าเหรียญห้าเนื้อ มีเนื้ออะไรบ้างครับก็มีนี่ครับ นี่เนื้อเงิน เนื้อเงินหน้าทอง เนื้อเงินหน้าทองสวยๆวิงวิงเนื้อเงิน เหรียญนี้ก็ กล่องหนึ่งผมก็เช่ามา หลายพันอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระไหลทองอันนี้กระไหลทอง กระไหลทองอยู่ที่สภาพนะ อันนี้ทองแดงผิวไฟอันนี้ทองแดงผิวไฟ เหรียญที่ระลึกเก้าสิบห้าปีนะครับ ทองแดงผิวไฟ แล้วก็มีไหนอีก มีเนื้อไหนอีกนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวหยิบในกล่องให้ดีกว่าครับ แล้วก็มีนี่ เป็นกระไหลเงินก็มีนะครับกระไหลเงิน แล้วก็มีทองแดงลมดำ ทองแดงลมดำใจครับห้าเหรียญคือชุดหนึ่งจะมีห้าเหรียญเนื้อเงินหน้าทอง คือทอง ทองชุบนะครับไม่ใช่ทองแท้ แล้วก็นี้เป็นเหรียญครบรอบร้อยปี ครบรอบร้อยปีครับ จัดมังคลาภิเษกนี่ณวัดสุทัศน์เทพวรลา เทพวร ลารามนะครับเทพวรลารามมองไม่ค่อยเห็น นี่ครับวันเพ็ญเดือนสิบสองด้วยครับนี่ลอยกระทงครับ หนึ่งศตวรรษคือครบหนึ่งศตวรรษของการรถไฟเหรียญร้อยปีเหรียญนี้ผมเช่าได้เยอะมากนะผมเช่าได้ น่าจะแปดสิบเหรียญผมขายไปเยอะเหมือนกันนะครับผมเช่าได้เยอะมากนะครับผมขายเรื่อยๆครับเหรียญละ ถ้าไม่มีกล่องก็พันสอง เจ็ดแปดร้อยแล้วแต่สภาพครับใช่ครับแต่ผมอยู่ที่ผมตอนนี้ก็เหลือแต่สวยๆทั้งนั้นเลยคือแบบ พันอัพเลยมั้ง คือจะให้ขายถูกก็ไม่ไหวปีละร้อยยังไม่ถึงเลยราคาขึ้นเอาพูดกันตรงๆครับพระสามสิบกว่าปีแล้ว หมอเหรียญตอกหมุดก็จะมีเนื้อนี้ด้วยครับบางคนไม่ค่อยเคยเห็นไอ้ปลอมเปล่าวะอะไรเงี้ยผมไม่เชื่อนะครับว่าเหรียญตอกหมุดตอนที่นั้นเขาสร้างเขาสร้างมาจำนวนเยอะผมไม่เชื่อว่าเขาจะสร้างมาเนื้อเดียวนะ ผมว่าเขาน่าจะสร้างมันมีเนื้อสูงๆด้วยนะแจกกับผู้หลักผู้ใหญ่ในงานอะไรเงี้ยครับใช่ครับอาจจะมีเนื้อเงินด้วยนะเหรียญนี้อาจจะเป็นเนื้อเงินก็ได้นะหรืออาจจะไปชุบเงินมาก็ได้นะครับแล้วลงยา ใครมีเหรียญนี้อยากรู้ว่าเป็นเนื้อเงินบ้างก็ลองเอาตะไบขอบดูครับตะไบลึกสักนิดนึงแล้วก็จะดู ดูว่าเอ้ย ข้างในเป็นเงินหรือเปล่าวะหรือว่าเป็นทองแดง นะครับแต่ผมว่าน่าจะ พูดเข้าข้างตัวเองไหม ก็มีอะไรครับก็นี่มีแถมให้แล้วกันเหรียญอันนี้หลวงพ่อพรหมเนื้อชับรถไฟครับ เนื้อชับรถไฟ ตอนนั้นพอขอรอคุณวินัยนะครับลุงวินัยแก เป็นพอขอรอรถจักรนะผมเชื่อว่าเป็นการสร้างที่แท้จริงนะครับเพราะว่า เพราะว่าคนรถไฟเติมฟืนที่ช่องแคนะครับเมื่อก่อน นี่ครับ โค้ดผมก็จะเล่นโค้ดแบบนี้นะครับ นี่ครับตอกตัวพอ นี่ครับ อาจจะเสริมหรือว่าจะยังไงเราไม่รู้นะครับ แต่ ทางเขาไม่เล่นกัน คือทางแต่เรารู้ว่าพระนี่แท้ทันหลวงพ่อพรหมแน่นอนครับ ก็หมดแล้วครับ เพื่อไม่ให้ วิดีโอยาวเกินไปก็ขอบคุณครับ ส่วนใครอยากรู้เรื่องอะไรก็สอบถาม inbox หรือว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็แชร์กันได้นะครับ คือไม่จำกัดความคิดเห็นแชร์นะครับ ใครชอบก็ให้เพื่อนๆอ๋อมีอีกเรื่องนึงครับ มีบล็อกเก๊อยู่ บล็อกเก๊เรามาดูถึงบล็อกเก๊กันดีกว่าเหรียญตอกหมุดนี่บล็อกเก๊นี่เก๊ นี่เก๊เก๊นะ คือเก๊นี่เห็นป่ะ หมวกนี่ก็ไม่มีนี่กระดุมก็ไม่เป็นเม็ดเนี่ยนะครับ กระดุมก็ไม่เป็นเม็ด เนี่ย ความเก๊แล้วตัวมันเป็นกักหลากเหรียญขี้กาก เนี่ยขี้กากดูข้างหลังดูข้างหลังบ้างครับ ข้างหลัง ข้างหลังบล็อกเก๊นี่ นี่นะครับ ความคมชัดเนี่ยนะมีจุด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 เหมือนพดอ่ะ เนี่ยเหมือนพด นะครับ คือถ้าดูเห็นเหรียญจริงแล้วมันจะนูนๆกว่าผมจำไม่ได้แล้วผมซื้อมาแล้วผมไว้ไหนไม่รู้ ซื้อมาดูนี่แหละครับคือจริงๆเรารู้แหละว่ามันไม่แท้ไงแต่เราซื้อมาเก็บไว้ อันนี้เป็นเหรียญแท้เห็นว่ามีเสี้ยนเห็นไหม ใช่ครับตัวตัดก็จะเป็นตัวเดียวกันเอาผมแยกง่ายๆเป็นสองบล็อกแล้วกันนะ อาจจะมีบล็อกอื่นเพิ่มหรือเกิดจากการชำรุดของบล็อกอะไรเงี้ยจะเป็นบล็อกอื่นอะไรเงี้ยวงการพระก็เล่นกัน ก็เอาง่ายๆสองบล็อกโอเคครับผมครับผม